เรื่องเล่าหลอนอย่าฟังคนเดียว ผีต้นไม้หน้าบ้านในคืนนี้ ก่อนจะไปรับฟังขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เสียงจักจั่นร้องระงมยามค่ำคืนในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในจังหวัดอีสาน หน้าบ้านของยายผามีต้นไม้เก่าแก่ต้นหนึ่ง ที่เรียกว่า ต้นไม้ มันสูงใหญ่ รากโยงยาวจนลามเข้ามาใต้ถุนบ้าน ยายผาว่าต้นนี้อยู่มาก่อนบ้านซะอีก ใครจะมาตัด มารื้อหรือแม้แต่จะขุด มันจะเกิดเรื่องทุกที หลายสิบปีก่อน เคยมีคนงานจากนอกหมู่บ้านมาขุดรากมันเพื่อจะสร้างถนน เขาใช้เสียมฟันไปเพียงไม่กี่ที เลือดสีแดงคล้ำก็ซึมออกมาจากเนื้อไม้ ทุกคนตกใจคิดว่าเป็นยางไม้ แต่ไม่นานหลังจากนั้น คนงานคนนั้นก็ล้มป่วย ตาเหลือก ปากพูดแต่ว่า อย่ามายุ่ง มันอยู่ตรงนั้น มันมองอยู่ คืนนั้นเอง เขาตายโดยไม่มีใครรู้สาเหตุ หลังจากนั้นไม่มีใครกล้าแตะต้นไม้อีก ได้ผาก็อยู่กับมันมาทั้งชีวิต จนถึงคืนหนึ่ง คืนนั้นฝนตกหนัก ลมพัดใบไม้ไหวไปมา ยายผาได้ยินเสียงคนเรียกเบาๆจากหน้าบ้าน เสียงนั้นแหบพร่าเหมือนผ่านน้ำฝนมาทั้งคืน ยาย เปิดประตูให้แน่ยาย ยายผาเดินออกมาดู แต่พอเปิดประตู เห็นเพียงเงาคนตัวดำปียืนพิงอยู่กับต้นไม้ เงานั้นหันหน้ามาช้าๆ ตาแดงเรื่อเหมือนถ่านไฟในเตา โฮน มันโฮนยาย มันโฮน ยายผาร้องกรีดปิดประตูทันที นั่งสวดมนต์ทั้งคืน จนเช้าออกมาดูอีกที ตรงโคนต้นไม้มีรอยดำไหม้ใหม่ๆ คล้ายรอยคนยืนแนบต้นไม้ และมีกลิ่นไหม้คลุ้งในอากาศ ตั้งแต่คืนนั้นทุกคนในหมู่บ้านเริ่มเห็นไฟลุกเอง บางคืนลมสงบ แต่ปลายยอดต้นไม้จะมีเปลวไฟสีอ่องพริ้วไหว พอใครเดินเข้าไปใกล้ ไฟดับ แล้วจะได้ยินเสียงกระซิบว่า หนาว ขอฮ้อนนำแน่ ยายผาเล่าว่าตอนหนุ่มสาว เคยมีคนผูกคอตายที่ต้นไม้นั่น เพราะรักไม่สมหวัง และมีคนเผาศพไว้ตรงโคนต้นโดยไม่ได้ทำพิธี วิญญาณหรือติดอยู่กับต้นนั้น อยู่ไปอยู่มากลายเป็นผีไฟ หิวความร้อนตลอดกาล คืนหนึ่งชาวบ้านได้กลิ่นไหม้โชยเข้ามาทั้งหมู่บ้าน ทุกคนรีบออกมาดู บ้านยายผากำลังไหม้ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ มีเงาคนสีดำกำลังเดินออกจากกองไฟ ก่อนจะหายเข้าไปในต้นไม้ตรงหน้า พอไฟดับเหลือแต่ต้นไม้ที่ไหม้เกรียมครึ่งต้น แต่ไม่มีศพยายผา หลังเหตุการณ์นั้นทุกคนที่เดินผ่านหน้าบ้านตอนค่ำจะเห็นหญิงชราในชุดดำนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ บางคืนจะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆว่า อย่าเผาอีกเด้อ มันยังอยู่ และแม้จะตัดต้นนั้นออกหมดแล้ว ทุกปีในวันฝนตกแรกของเดือนห้า เปลวไฟสีอ้อมจะลุกขึ้นมาที่พื้นเดิม เหมือนผีต้นไม้ยังไม่จากไปไหนเลย จากเรื่องเล่าหลอนอย่าฟังคนเดียว